อย่างนั้นแหละ ตรงนั้นแหละดี เฮ้ย มึงเข้ามาไม่เคาะประตูวะ
อ๋อขอโทษทีครับคือเมื่อกี้ผมโทรหาแล้วแต่ว่าไม่มีคนรับสายอะครับผมก็เลยว่าจะเอาของมาไว้ข้างใน
เออเอาวางไว้ที่โต๊ะนั่นน่ะ
ได้ครับ
บาสมัวทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็มีคนมาส่งของมาดิ
เจ้าโอ
เนทคุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ทำไมผมมาขัดจังหวะคุณเหรอ
เนทมันไม่ใช่อย่างที่เนทคิดเลยนะ
มันจะไม่ใช่ยังไงและที่ผมเห็นอยู่มันคืออะไรไหนคุณบอกว่าคุณทำโอทีอะนี่เหรอวะการทำโอทีของคุณอะ ถ้าผมไม่เห็นกับตาเนี่ยคุณจะหลอกผมไปเรื่อยๆใช่ปะ
ไม่ใช่นะฉันอธิบายได้นะเนทจริงๆ
คุณทำอย่างนี้กับผมได้ไงวะเงินเดือนของผมผมก็ให้คุณหมดคุณอยากไปเที่ยวไหนผมก็พาไป ใช่สิคุณทั้งสวยและหาเงินได้เก่งกว่าผมคุณเลยจะทำยังไงกับผมก็ได้ใช่ปะ ผมถามจริงๆนะผมต้องทำยังไงวะคุณถึงจะพอใจอ่ะ
ก็ฉันอยากไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะไม่ใช่แค่ไปต่างจังหวัดแบบที่คุณพาไปแล้วคนอย่างคุณอ่ะมีปัญญาไหมล่ะแค่ซื้อตั๋วเครื่องบินอ่ะก็ซื้อให้ฉันไม่ได้เลย บาสเขาไม่เหมือนเน็ต เขามีทุกอย่างที่ฉันต้องการ
และทุกอย่างที่เขามีเขาให้คุณไหมล่ะ
พอเหอะกลับไปบ้านก่อนอย่าทำให้ฉันต้องขายหน้าไปมากกว่านี้
คุณจะเอาแบบนี้ใช่ปะได้
ไอ้บ้ามึงหลอกกูเหรอ
สะดุง คุณมาได้ไงอ่ะ
อะไรเนี่ยบาสอีนี่ใครอ่ะ
ถามได้นะกูก็เป็นเมียมันไง
ฮะ ไหนคุณบอกว่าคุณชอบฉันไง
ชอบเหรอมันเคยพูดแบบนี้กับกูเหมือนกันนั่นแหละแต่พอได้กูนั่นแหละมันก็ทิ้งกูเลย
กล้าดียังไงมาโวยวายในบริษัทฉัน
โอ๊ยแล้วมึงใครอีกเนี่ย
เจ๊หนีจะมาไม่บอกอ่ะผมจะได้ไปรับ
ไหนมีเรื่องอะไรกันเล่าให้ฉันฟังสิ
ก็ไอ้สองคนนี้ครับแย่งคนส่งของอ่ะ
เฮ้ยมึงลูกผู้ชายเหรอวะกล้าทำไม่กล้ายอมรับไปดิ อีกอย่างนะผู้หญิงคนนี้ผมไม่รู้จักเพิ่งเจอกันครั้งแรก และส่วนเนี่ยไม่คุ้นหน้าเลยไม่ถูกชะตาด้วย ผมไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาแฟนมึงไปด้วยดิวะ
หยุดสักทีบาสคุณทำอะไรกับชู้คิดว่าฉันไม่รู้เหรอ จะมีชู้ทั้งทีก็ทำให้โดนจับได้เนาะโง่
เจ๊หนีเดี๋ยวดิเจ๊หนีอย่าทิ้งผมไปดิ สะดุงช่วยผมด้วยนะ
ฉันช่วยคุณอยู่แล้วแต่ช่วยคุณอะออกไปจากชีวิตฉันไง
โอ๊ย
ไม่เป็นไรนะบาสเดี๋ยวฉันช่วยคุณเอง
จริงเหรอ
มึงไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะใจกูอยู่กับมึงแล้วไงอีควาย
เฮ้ยอะไรนักหนาวในชีวิตกูเนี่ย